เพราะการซื้อบ้านคือการซื้อทำเลนะคะ ข้อเสียของบ้านมือสองคือไม่ใช่บ้านมือหนึ่งแต่ข้อดีของบ้านมือสองคือให้ทำเลในแบบที่บ้านมือหนึ่งให้คุณไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพลอยู่ที่บ้านทรัพย์ธานี ห้า ธัญบุรีคลอง แปด ค่ะ หลังนี้นะคะที่แพลจะพามาชมวันนี้ก็คือจะเป็นบ้านแฝดนะคะ ไซส์ สามสิบหก ตารางวาค่ะ ต่อเติมมาเรียบร้อยแล้วบ้านอายุแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวแพลพาไปชมกันในบ้านนะคะ ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะภายในบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ หลังนี้ สามสิบหก ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ด้านข้างนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านแฝดเนาะก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับที่จะปลูกต้นไม้นะคะ หรือจัดสวนได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ จะต่อเติมเพิ่มนะคะ เป็นห้องก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันในบ้านค่ะ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโถงพักผ่อนก่อนเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางชั้นวางทีวีนะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะ ก็เป็นมุมโซฟานะคะ เอาไว้พักผ่อนค่ะ หลังนี้นะคะต้องบอกว่าเพดานเนี่ยมีความสูงมากๆเลยนะคะ สูงไม่ต่ำกว่า สาม เมตรเลยค่ะ เข้ามาก็เลยจะมีความรู้สึกโปร่งโล่งแบบนี้เลยนะคะ หลังนี้เจ้าของได้มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ แข็งแรงเลยรวมถึงมีเตาแก๊สนะคะ อันนี้ก็คือแถมไปให้ด้วยเลยนะคะ ของแถมตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ โซฟองโซฟานะคะ แถมให้เลย ชั้นล่างนะคะ จะมีแอร์หนึ่งตัว ชั้นบนก็คือมีแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวบ้านแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะมีพื้นที่โล่งๆนะคะ ภายในห้องครัวนะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ วางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็นนะคะ สามารถวางได้นะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าด้านข้างเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ออกไปด้านข้างบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ ปั๊มน้ำแทงน้ำนะคะ ก็แถมไปให้ด้วยเลยค่ะหลังนี้นะคะ เดี๋ยวตามแพลไปดูชั้นบนกันนะคะ ว่าห้องนอนเนี่ยนะคะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้นบนกันนะคะ หลังนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นกระเบื้องทั้งหลังนะคะ รวมถึงบันไดนะคะ มีความกว้างขนาดนี้เลยนะคะ บันไดที่นี่นะคะจะมีความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเลยนะคะ จะเป็นกระเบื้องทั้งหลังแล้วนะคะ ลายเดียวกันทั้งหลังเลยค่ะ เดี๋ยวแพรวพาไปชมห้องนอนกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ มีความกว้างขนาดไหน ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีผ้าม่านมุ้งลวดเหล็กดัดติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดสามสิบหก ตารางวานะคะ หันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เราจะได้รับแสงเช้านะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีระเบียงนะคะ ออกไปด้านนอกได้ด้วยค่ะ ห้องนอนนะคะ ความพิเศษคือลูกค้านะคะ จะได้ตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้เลยนะคะ นี่ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงเตียงนอนนะคะ อันนี้ก็คือแถมไปให้ด้วยเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีแอร์ติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องอื่นๆกันค่ะ มาชมห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้นะคะ ก็พิเศษเช่นเดียวกันกับห้องนอนใหญ่ค่ะ เพราะว่าจะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ รวมถึงเตียงนอนนะคะ ห้องนี้จะมีเตียงนอนขนาดสามฟุตครึ่งไว้ให้นะคะ แถมไปให้ด้วยเลยค่ะ มุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านห้องนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมอีกห้องนึงนะคะ นะคะ ห้องนี้นะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยใช้เป็นห้องพระนะคะ แต่ใช้เป็นห้องนอนได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่นี่จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำห้องนอนชั้นบน สาม ห้องนะคะ ห้องน้ำชั้นบน หนึ่ง ห้องชั้นล่าง หนึ่ง ห้องนะคะ พร้อมใช้เลยปั๊มน้ำแทงน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรหาแพรวตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ